ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอของเราเราจะพาผู้ชมนั้นมาเล่นกิจกรรมใหม่กันนะครับผมนะฮะเป็นกิจกรรมที่ถูกสอดแทรกนะครับผมนะแล้วก็สอดใส่ เดี๋ยวนะฮะสอดใส่เลยเหรอไม่น่าใช่นะครับผมนะฮะใช้คำผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมฮะก็เลยนะผมนะฮะเราต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่าทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เนี่ยผมนะฮะอยู่เพียงแค่8วันเท่านั้นนะครับผมนะฮะก็คือนับตั้งแต่วันนี้แล้วก็นับต่อไปอีกประมาณ8วันนะครับผมนะฮะก็จะสิ้นสุดลงนั่นเองนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมนะกิจกรรมตัวนี้เอาจริงๆไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะก็มันเป็นกิจกรรมที่สามารถที่จะเก็บไข่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะมันทำให้เรานะครับผมนะฮะได้ลุ้นเฉยๆนะครับผมนะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวาเลยนะครับผมนะฮะเพียงแค่รู้ว่านะครับผมนะฮะใน1ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาส drop เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับผมนะฮะก็ลูกนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25 นาทีนะครับผมนะฮะเท่าที่อ่านข้อมูลมาก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคไปรอช้าแล้วกันผมนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะกับการตามล่าหาไข่นะครับผมนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมนะฮะโอเคแล้วผมนะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับประกาศนะครับผมนะฮะมีข่าวดีมาบอกใครนะผมนะฮะที่มีฝีมือในการวาดรูปสวยๆเนี่ยนะครับผมนะฮะเรียนเชิญได้เลย Discord อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับน้องๆโอเคฮะตอนนี้เราผ่านมาประมาณ25 นาทีแล้วนะครับผมนะฮะผลได้ทำการเกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะอยู่ห่างจากเราเพียงแค่800 กิโลเมตรนะครับผมนะทุยไม่ใช่800 เมตรนั่นเองนะผมนะฮะเดี๋ยวทำการหาก่อนละกันนะครับผมนะว่ามันอยู่เกาะไหนนะครับผมนะฮะถ้าเป็นการคาดเดาของพี่เนี่ยน่าจะอยู่เกาะนี้หรือเปล่านะไงเรียบร้อยนะครับผมนะฮะน่าจะอยู่เกาะนี้แน่นอน 100% เลยนะครับผมนะฮะ200 เมตรครับผมนะฮะเดี๋ยวทำการวิ่งไปก่อนนะครับผมอยู่ทางไหนวะนะครับน่าจะอยู่ทางนี้นะครับผมขออนุญาต วิ่งขึ้นไปดูก่อนละกันนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปทางบนนั่นแหละนะครับผมแต่เดี๋ยวไปดูที่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ200 เมตรนะครับผมนะฮะข้างหน้านี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะจะเจอไหมครับ100 กว่าเมตรเองนะครับเฮ้ยผล เดี๋ยวนะครับผมนะรู้สึกว่าไข่มันจะมีเพียงแค่สีฟ้าเท่านั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมนะฮะไข่ใบแรกนี้จะเป็นผลอะไรนะครับผมนะฮะขออนุญาตเก็บเลยละกันนะครับผมนะพร้อมไปครับนี่โอ้ยเป็นทางด้านของผลสโมกนะครับผมนะโอ้โหบาดตาบาดใจเหลือเกินนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาไข่ใบต่อไปกันเลยละกันนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะล่าสุดนี้พี่ทำการสร้างแฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับผมนะผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยนะครับผมนะใครที่มีใจรักพี่ชอบพี่นะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะในอนาคตนะครับผมนะฮะมีการ live stream ผ่านแฟนเพจแน่นอนนะครับผมนะฮะใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมพลาดโอกาสนี้ไปนะครับคุณผู้ชมฮะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแฟนเพจ HPR ของเรานะครับผมนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคฮะหลังจากผ่านมา 25 นาทีนะครับผมนะฮะผลก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็อยู่ห่างจากเราเพียงแค่200 เมตรนั่นเองนะครับผมนะฮะหลังจากที่ผมนะฮะไปโผล่ทางด้านของเซิร์ฟทั่วไปเนี่ยนะครับผมนะผลปรากฏว่าเก็บผลไม่ทันนะครับผมนะเพราะว่ามันมีราชาโปดูดผลอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะดูดจบๆเลยฮะโอ้โห เก็บผลไม่ทันนะครับผมนะฮะแนะนำนะครับผมนะฮะกิจกรรมนี้ควรหาเล่นนะครับผมนะฮะในเซิร์ฟ V ตัวเองเท่านั้นนะครับผมนะหรือว่าเซิร์ฟ V เพื่อนก็ได้นะคุณผู้ชมฮะถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดาหรือเซิร์ฟทั่วไปเนี่ยนะครับผมนะฮะแนะนำว่าเก็บผลไม่ทันนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเก็บยากด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามันมีราชาโปเนี่ยดูดผลจวบๆอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าผลนี้หรือว่าไข่ใบนี้จะ drop ไปทางด้านของผลอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะว่าแต่150 เมตรเนี่ยทำไมมันไกลๆเหลือเกินคุณผู้ชมฮะโอ้โหพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหใครจะทำ full moon นี่คือมานี่เลยนะครับผมนะฮะเอาว่านะครับผมนะฮะได้เป็นทางด้านของไข่สีชมพูชมฟ้าเดี๋ยวนะฮะคือไข่มันมีอยู่สีเดียวเหรอเนี่ยโอ้โห my god นะครับผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะผมนะฮะเราขออนุญาตเก็บก่อนเลยละกันเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลรีวายโอ้โห แต่ละผลกูที่โอ้โหสภาพไม่น่าเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหถ้ารู้ว่าเกลืออย่างงี้กูไม่มาเก็บหรอกนะครับผมนะน้องๆโอ้โหทำไมคนอื่นเขาเก็บได้ผลโคตรดีแต่ทำไมพี่เก็บได้แล้วผมโคตรเกลือเลยครับผมนะฮะไม่เข้าใจเลยคุณผู้ชมฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมผลต่อไปเลยแล้วกันนะครับน้องๆตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะโปรแม่งจะมาเอาผลกูปะเนี่ยฮัลโหลเกาะแกเกาะแรกหรือเกาะซ้ายเกาะขวาเกาะไอ้เฮ้ย โอ้ย โปรแม่งเอาไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะเฮ้ยแม่งคือแบบโอ้โหถ้าไม่มีเซิร์ฟวีนี่แย่เลยฮะ เบิร์ดขับซิเวลครับน้องๆโอ้ยจะไปอยู่แล้วอ่ะโปรแม่งโอ้โหเกินคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับผมนะฮะอีเวนต์นี้เข้ามาบอกเลยว่าไม่มีเซิร์ฟวีเนี่ยคืออยู่ไม่ได้นะครับผมนะฮะถามว่ามันดีขนาดไหนนะครับผมนะอีเวนต์นี้ก็คือว่ามันดีกับโปรนั่นเองนะครับผมนะฮะเวลาที่ผลมันเกิดนะครับผมนะฮะมันจะเกิดทุกๆ25 นาทีนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าโปรเนี่ยมันสามารถดูดผลได้ทุกๆ25 นาทีจากเดิมเนี่ยนะครับผมนะฮะมันจะดูดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นเรื่องดีไปนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผมนะฮะมาเอื้อใครนะครับผมนะแต่ที่ดูรู้คือเอื้อโปรแล้วหนึ่งนะครับผมนะฮะอย่างผู้เล่นอย่างเราเนี่ยทำท่าทำทางเหมือนจะไปเก็บนะครับผมนะฮะขนาดพี่มีผลประตูสามารถสับเปลี่ยนได้เนี่ยยังไปไม่ทันเลยนะครับผมนะฮะโอ้โห ขอซ้ำคำให้กับช็อตนี้หน่อยละกันนะครับผมนะฮะแม่จะไปเก็บผลแต่โปรดันเก็บไปก่อนนะครับน้องๆโอเคฮะตอนนี้เราก็ผ่านมาทั้งหมด25 นาทีแล้วนะครับผมนะฮะได้เวลาผลเกิดหรือว่าไข่เกิดนั่นเองนะครับผมนะฮะได้เวลาออกตามล่าหาไข่นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่านะครับผมนะฮะไข่มันจะไปโผล่ที่ไหนนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาบันนะครับน้องๆตอนนี้เราอยู่แค่เพียง160 เมตรนะครับผมนะฮะน่าจะอยู่เกาะนู้นแน่นอนนะครับผมนะฮะเกาะไอติม นี่นะครับผมนะบินไปเลยใช่ป่าวะ100 เมตร อ๋ออยู่ที่เกาะนี้นะครับผมเฮ้ยเจอแล้วป่ะคุณผู้ชมไม่น่าใช่ฮะโอ้ยนู่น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 โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผลอะไรวะน่ะเฮ้ยไข่สีนี้เฮ้ยไข่สีนี้ไม่เคยเจอฮะเดี๋ยวนะครับผมนะฮะเป็นไข่สีม่วงเหรอแต่ก่อนเก็บเนี่ยนะผมนะเราจะมีวิธีการเก็บนะครับผมนะฮะถ้าอยากได้ผลดีๆเนี่ยให้เราทำการกระโดด2ครั้งนะครับผมนะฮะ1 2นะครับผมนะแล้วทำการเก็บเลยละกันนะครับผมนะเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โหกูไม่น่ากระโดดเลยฮะเป็นทางด้านของผลสปินนะครับผมนะฮะโอ้โห เอาไข่กูคืนมาฮัลโหลโอเคฮะเดี๋ยวเราไปตามล่าหาไข่กันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะโอ้โหมีแต่ผลเกลือจังวะเฮ้ยโอเคตัดภาพมานะผมนะฮะก็ผ่านพ้นมา25นาทีแล้วนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่ใช้เวลาในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างนานเลยนะครับผมนะฮะราวๆประมาณ 2-3-4 ชั่วโมงเลยนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยละกันนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยนะครับผมนะฮะ เจอแล้วนะครับผมนะฮะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับผมนะฮะว่าแต่เป็นผลสีฟ้าหรือว่าเป็นไข่สีฟ้าอีกแล้วคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้นี้เป็นไข่สีม่วงนะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามันจะเกลือไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าไข่รอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำสูตรนิดนึงละกันนะครับผมนะฮะก็ประมาณว่ากระโดดนะครับผมนะฮะ5ครั้งละกันคุณผู้ชมฮะ1 2 3 4 5นะครับผมนะฮะเก็บเลยครับนี่เป็นไงเฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> เป็นทางด้านของผล diamond นะครับผมนะโอ้โห อีเวนต์อะไรของมึงเนี่ยแม่งเอ้ยโคตรเกลือเลยครับน้องๆโอ้โหถ้ามึงจะเกลือขนาดนี้นะครับผมนะอีเวนต์นี้ไม่ต้องมีก็ได้นะเก็บแต่ละผลเนี่ยไม่เกินหลักล้านเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหสภาพนะครับธรรมดาที่ไหนฮะอีเวนต์นี้โอ้โห ใครอยากได้ก็เอาไปเลยละกันนะครับผมนะฮะพี่ขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะฮะโอ้โหบ๊ายบายโอเคมาต่อกันนะครับผมนะฮะหลังจากผ่านไปแล้ว25นาทีนะครับผมนะฮะผลก็ได้ทำการเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าไข่ใบนี้จะเป็นผลอะไรนะครับผมนะฮะขอผลแลๆผลดีๆสักหลักล้านเนี่ยผมนะจะยืนยิ้มให้ดูผู้ชมฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะว่ามันจะ drop ให้ตอนไหนนะครับผมนะเพราะก็คือภาวนาอยู่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่าน่าจะเป็นข้างหลังนะครับผมนะฮะอู้ยน่าจะเห็นแล้วนะครับผมนะนู่นนู่นนู่นอุ้ยผลสีฟ้าด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหดูสิฮะอ๋อเฮ้ยไข่ใบนี้มันแปลกๆเว้ยมันเป็นไข่สีขาวเว้ยคุณผู้ชมฮะเฮ้ยโอเคผมนะฮะเป็นไข่ใบใหม่นะครับผมนะฮะมีโอกาสได้ผลดีๆอยู่เหมือนกันละมั้งนะครับผมนะต้องใช้คำว่ามั้งด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมนะไม่รอช้าขออนุญาตเก็บไปหน่อยละกันนะครับผมนะเฮ้ยคุณผู้ชมมาเป็นตาของผลรีวาวายวายโอ้ยสภาพนะครับผมนะฮะผลไม่ถึงหลักล้านสักผลเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกิจกรรมอะไรของเมืองเฮ้ยเห็นแล้วหงุดหงิดนะครับผมน้องๆโอเคไม่เป็นไรนะผมนะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งหาผลต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคฮะตอนนี้เราก็ผ่านมา 25 นาทีแล้วนะครับผมนะฮะหลังจากที่ฟาร์ม EXP หรือว่า Mastery เนี่ยนะครับผมนะฮะฟาร์มเพลินไปหน่อยนะครับผมนะฮะผลเกิดเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาหน่อยละกัน นะครับผมนะ140 กว่าเมตรนะครับผมนะน้องๆเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นผลอะไรนะครับผมน่าจะอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะค่อยๆไปค่อยๆเซอร์ไพรส์นะครับผมนะฮะตรงไหนว่านะครับ80 กว่าเมตรตรงไหนวะอ๋อน่าจะตรงนี้นะครับผมนะฮะฟิวนี่เฮ้ยไข่สีเหลืองคุณผู้ชมฮะไม่เคยเห็นเลยนะครับผมนะฮะโอ้เป็นทางด้านของไข่สีเหลืองน่าจะเป็นผลดีแน่นอนนะครับผมนะฮะไม่รอช้าอย่างนี้ขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะครับผมนะฮะเก็บเฮ้ยโอ้ สภาพนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของผลสปินเชยเลยนะครับผมนะฮะโอ้ยทรมานใจเหลือเกินคุณผู้ชมฮะคือณตอนนี้พี่เริ่มสับสนนิดหน่อยนะครับผมนะฮะคือพี่หาเองนะครับผมนะฮะจับไข่เองด้วยเดี๋ยวจับไข่ใช้คำว่าเก็บไข่ดีกว่านะครับผมนะฮะพี่อุตส่าห์เก็บไข่เองเนี่ยนะครับผมนะฮะทุกฟองทุกฟองเลยแต่ได้แค่ผลเกลือๆนะครับผมนะฮะแล้วน้องๆเองนะครับผมนะฮะที่มาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมได้ผลเสือผมได้ผลมังกรนู่นนี่นั่นมึงไปทำยังไงวะเฮ้ยโอ้โหมันจริงหรือเปล่าวะแม่งรู้สึกว่ากูโดนต้มอยู่คนเดียวเลยนะครับผมนะฮะต้มจนไข่กูจะสุกอยู่แล้วฮัลโหลโอ้ยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยละกันนะครับผมนะฮะโอ้โห GM มึงทำกูเกินไปแล้วโอเคฮะตอนนี้เราก็ผ่านพ้นมา 25 นาทีแล้วนะครับผมนะฮะเอาสกุลับไปหลายตื่นเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะฮะตอนนี้เนี่ยผมได้ผลได้ทำการเกิดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเราจะทำการเริ่มหาอีกทีหนึ่งนะครับผมนะน่าจะเป็นทางด้านของเกาะสตรีหรือเปล่านะครับผมนะ ใช่ด้วยนะครับผมนะฮะ110กว่าเมตรนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำการไม่ใช่ทางนี้นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นทางด้านหลังนี้หรือเปล่านะครับผม ทางนี้แน่นอนนะครับผมนะ1,000,000%เลยนะฮะวิ่งขึ้นไปครับแล้วทีนี้น่าจะประมาณข้างล่างนี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นผลเกลือผลดีหรือไม่ดีนะครับคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเป็นทางด้านของไข่สีฟ้านะครับผมนะฮะคราวนี้เนี่ยผมนะฮะมีโอกาสในการได้ผลดีแน่นอนเลยครับผมนะน้องๆพร้อมนะครับผมเก็บครับเฮ้ยเป็นทางด้านของผลสั่นหลักล้านวะเฮ้ย โอ้หลักล้านเป๊ะเลยนะครับผมนะฮะไม่เกินล้านด้วยฮะพอดีกับล้าน1ล้านเป๊ะเลยโอ้โห GM มันเกินไปเปล่าวะครับน้องๆถามว่าดีไหมก็ดีนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เลยครับผมนะฮะน่าจะเป็นผลพระหรือไม่ก็เป็นทางด้านของผลเวนอมอะไรไปเรื่อยนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นผลสั่นเฉยเลยนะครับอย่างน้อยก็ยังดีนะผมนะฮะที่ได้เป็นผลหลักล้านมาสักหนึ่งผลนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่อผลสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะไปกันเลยครับดูกันว่าไข่ใบสุดท้ายนี้นะผมนะฮะจะเป็นการชี้ชะตาอีเวนต์นี้เลยนะครับผมนะว่ามันเกลือหรือไม่เกลือนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปทำการหากันก่อนเลยนะครับผมนะฮะระยะทางประมาณ 1,400 เมตรน่าจะเป็นทางด้านของเกาะ เดี๋ยวนะฮะขอเดาก่อนเลยเป็นทางด้านของไฮดราทาวแล้วกันคุณผู้ชมฮะเฮ้ยทายถูกเฉยนะครับผมนะฮะอีก150กว่าเมตรนะครับผมนะเดี๋ยวทำการหาก่อนเลยละกันนะครับผมนะทางนี้ไม่ใช่ว่ะเฮ้ยทางไหนวะน่าจะทางนี้หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นทางนี้นะครับผมนะฮะดูจากลักษณะแล้วนะครับผมเดี๋ยวหาดูก่อนฮะว่าอยู่ตรงไหนวะนะครับผมนะน้องๆ ทางนี้เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเป็นผลอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะฮะสีชมพูอะเฮ้ยไม่ใช่สีชมพูสีม่วงนี่หว่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวนะครับผมนะฮะถ้าสังเกตดีๆมันจะมีออร่าด้วยนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะ มีโอกาสได้ผลดีแล้วกูเอาละครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผลนี้จะเป็นผลอะไรนะผมนะพร้อมไปครับ เฮ้ย โอ้ยเป็นทางด้านของผลสโมกนะครับผมนะฮะโอ้โหเกลือจัดเลยอีเวนต์นี้นะครับผมนะฮะสรุปเลยนะผมนะฮะอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์เกลือนั่นเองนะผมนะฮะไม่น่าใช่อีเวนต์ไข่เลยครับถ้าเป็นอีเวนต์ไข่เนี่ยไม่น่าเป็นแบบนี้นะผมนะฮะเอาจริงคือเกลือแทบจะทุกผลเลยนะครับผมนะฮะแล้วน้องๆนะผมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะฮะใครสุ่มได้ผลอะไรหรือว่าใครเก็บได้ผลอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.